ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตเล่านะครับ เรื่องกระบวนการให้ฟังนิดหน่อยนะครับ เรื่องกฎหมายหลายคนอาจจะงงว่ามันเป็นอะไรยังไงตอนนี้กฎหมายถึงไหนแล้วนะครับผม ทุกคนจำได้นะครับ เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ เราเนี่ยมาเสนอกฎหมายกันนิรโทษกรรมประชาชนต้องรวม112ต้องรวม110ใช่ไหมครับ เราเนี่ยล่ารายชื่อเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนกันไปนะครับ ผ่านมาเป็นปีนะครับ จนกระทั่งวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ที่ประชุมสภาเนี่ยก็ได้ลงมตินะครับ โดยการที่ว่าไม่รับหลักการร่างกฎหมายของเรานะครับ โอเค หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยเราแพ้แล้วแต่ยังนะครับ มันยังมีกระบวนการพิจารณากฎหมายกันต่อนะครับปกติกฎหมายเนี่ยจะพิจารณากัน 3 ด่านนะครับ3วาระนะครับ วันนั้น 16 กรกฎาคมเนี่ยคือด่านแรกวาระ1รับหลักการเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เราก็ผ่านวาระ2มาแล้วพิจารณาในรายละเอียด แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับที่เรามาที่สภาเนี่ยก็เพื่อมายืนยันกันในการพิจารณาวาระสุดท้ายก็คือวาระ3นะครับ ถ้าทุกคนรู้ว่ายังมีโอกาสที่จะให้นิรโทษกรรม112อยากสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาที่นี่นะเพื่อมายืนยันกันว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยมันต้องรวม112นะครับผมในวาระ3ของเราครั้งนี้นะครับผมเนี่ยผมเหลือบไปทางซ้ายเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่อยากจะชวนมาพูดนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่ไมค์ดีกว่านะครับผมไหนๆก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวชวนมาพูดอะไรสักนิดๆนะครับ
เหมือนเป็นคนอื่นไกลกันมากนะคะ อยู่กันแค่นี้แหละนะคะ ก็ ทุกท่านคะวันนี้เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะเหมือนเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบนี้เนาะจะว่าเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายในรอบนี้ก็ได้ที่จะมีการพิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรมนะคะ ว่าจะรวมมาตรา110และ112เข้าไปหรือเปล่านะคะ เราก็อยากจะมายืนยันค่ะว่าไอ้พรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขที่เขากำลังจะออกกันเนี้ยนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่รวม110และ112เนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่ได้สร้างเสริมสังคมสันติสุขจริงๆนะคะ มันไม่ได้ทำให้สังคมสันติสุขอะไรเลย แต่มันจะยิ่งทำให้ คนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มใหญ่นะคะ ที่มีข้อถกเถียงที่แหลมคมในสังคมนี้เขาถูกลืมถูกทิ้งไว้ใน เรือนจำนะคะ ถูกขังไว้ในเรือนจำแบบนั้นนะคะ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังจากเพื่อนๆที่เดินพยายามเดินหน้าก้าวหน้าต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงมายืนยันค่ะว่า ถ้าหากอยากให้มันสันติสุขจริงๆ อยากให้มันเกิดการคลี่คลายความขัดแย้งจริงๆนะคะ อย่างน้อยขอให้พวกเราที่มีความเห็นแตกต่างกันได้มีพื้นที่พูดคุยกันอย่างเสมอหน้าได้ไหม โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกดำเนินคดี ถูกจับ หรือว่าถูกเอาไปขังนะคะ เพื่อนเรานะคะ สิ่งที่เพื่อนเราพูดนะคะ หลายๆอย่าง มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคม มันเป็นสิ่งที่ แม้แต่คนที่รักเขาก็คุยกันบนโต๊ะอาหาร แม้แต่คนที่เขาห่วงใยเขาก็แอบไปกระซิบกระซาบกันด้วยความเป็นห่วงนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเพื่อนเราบางคนเลือกที่จะพูดเรื่องนี้อย่างเป็นสาธารณะ เลือกที่จะพูดเรื่องนี้อย่าง อย่างใจบริสุทธิ์ว่าถ้ามันเป็นปัญหา ในทางโครงสร้างทางการเมืองที่เชื่อมโยงกันพวกเราก็ควรที่ต้องมีสิทธิ์ตั้งคำถามได้และเราอยากให้สภาพโครงสร้างทางการเมืองไอ้โครงสร้างรัฐทับซ้อนแบบนี้ มันมีคำอธิบายได้นะคะและในมุมหนึ่ง เราเข้าใจว่าบ้านเราปกครองด้วยระบอบอะไรค่ะ แต่ว่าในทุกๆคนน่ะที่จะอยู่ด้วยกันน่ะหรือแม้แต่ คนที่เป็นประมุขเขาก็ควรที่ต้องคงอยู่ได้อย่างงดงามสถาพรถ้าหากว่ามันมีแต่ข้อครหาก็คงอยู่อย่างงดงามสถาพรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เพื่อนเราหลายๆคนตั้งคำถามมันเป็นการตั้งเพื่อที่จะให้ความงดงามสถาพรนั้นมันยังคงอยู่ต่อไปได้และให้พวกเราได้มีพื้นที่อย่างเสมอหน้าในการแสดงความคิดเห็นกันจริงๆสังคมประชาธิปไตยมันจะอยู่ร่วมกันได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดพื้นที่อย่างเสมอหน้าในการพูดคุยกันทุกความเห็นต่างค่ะ ไม่ว่าจะรักกันเกลียดกันรักหรือไม่รักคิดเห็นกันอย่างไรก็ควรจะต้องมีพื้นที่ในการพูดคุยกันได้อย่างเสมอหน้าไม่ควรมีใครต้องถูกจับขัง ถ้าหากว่าเราบอกว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้วนั่นหมายความว่าประชาชนอย่างพวกเราต้องมีอำนาจสูงสุดในการวิพากษ์วิจารณ์ถูกไหมคะ แล้วคนที่เขาบอกว่าเราต้องรักเขา เขาจะมาห้ามให้เราวิจารณ์แบบนี้มันก็คงไม่ถูกต้องถูกไหมคะ มันก็คงจะดูขัดกันอยู่ที่ว่าตกลงใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของอำนาจแล้วใครกันแน่ที่สามารถตั้งคำถามได้บ้าง เราในฐานะเจ้าของอำนาจตัวจริงเราจะตั้งคำถามได้แค่ไหน นี่คือความปกติทางสังคมที่มันกำลังบิดเบี้ยวไปจากการที่เพื่อนเราโดนคดี110และ112ต้องถูกขังอยู่ในเรือนจำนะคะเราไม่อยากให้มันต้องบิดเบี้ยวแบบนี้ต่อไปแล้วถ้าหากจะยุติความบิดเบี้ยวนี้นะคะก้าวแรกที่ต้องเริ่มคือการนิรโทษกรรมให้กับทุกคน ได้กลับมามีพื้นที่อย่างเสมอหน้าในการคุยกันได้กลับมาใช้ชีวิตได้มีอิสรภาพได้มีคุณค่าได้กลับมานึกถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ได้ว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พูดได้และคนอื่นก็ควรจะต้องรับฟังด้วยนะคะ